สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมอะไรไปไม่ได้นะครับ Booyah Pass ใหม่นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ Booyah Pass รอบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูเนาะแล้วก็กิจกรรมเยอะจริงๆนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เพราะว่า เจ็ด ปี Free Fire เนาะนะครับก็วันนี้ก็แจกบัตร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เล่นกันจุกๆเลยนะครับโอ้โหก็เล่นแบบรับบัตรเยอะแยะมากมายนะครับ บัตรกันลงกัน rank นะครับผมเพราะว่าวันนี้น่าจะ re rank ด้วยนะครับ ตัวผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นเลยนะครับสำหรับ rank นะครับก็เน้นแค่แบบแรงๆเนาะก็ที่สุดอีกเก้าชั่วโมงนะครับผมเนาะก็ได้จบประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวซีซั่นหน้าค่อยแบบว่าดันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นรางวัล heroic นะครับ heroic ต้องสามดาวปะได้ฮีโร่มาเองนะครับไม่ได้ดันเพิ่มอะไรนักมากนักนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านอ่าแพ็กเสียงนะครับผมนี่ครับก็สามารถดันได้อยู่นะครับผมเนาะก็จะได้เฮ้ยมีกระทะด้วยเหรอจัดแล้วหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถดัน rank แบบนี้สุ่ม ไอ ดี Free Fire ไม่มีเกลือ เก้าสิบเก้า บาท ในเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุด ได้หมวกเอฟไปแท้เลยทุกคน ไปลองเข้ากันนะ มีหมวกเอฟจริงๆ มีสองใบเลย เว็บแจก ไอ ดี ทุกวันนะครับ ต้องมาสุ่มตอนปล่อยรางวัลได้จะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire และขายปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาถูกมากๆเพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ตามคลิปได้เลยครับเล่นได้อยู่นะครับผมเนาะก็เล่นได้นะครับมานี้นะครับวันนี้ก็มีให้ตู้สุ่ม lucky นะครับตรงนี้เลย Booyah Pass แต่ส่วนตัวไอ้บอมบอกเลยว่า ให้เรามาซื้อตรงเนี้ยจะคุ้มกว่าครับเก้าร้อยเนี่ยคุ้มกว่านะครับเป็นพรีเมียมด้วยนะครับเนี่ยคุ้มกว่านะครับเราได้มาทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนะครับอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็มีชุดผู้หญิงนะครับอ่าประมาณนี้เลยน่ารักน่ารักเลยนะครับ แล้วก็อ่า skin ปืนนะครับ มีแบบว่าดีมากๆเลยระยะแล้วก็เจาะเกาะนะครับ แล้วก็หลักๆก็เป็นอ่าชื่อเนาะนะครับ แล้วก็เวลาเราสังหารหรือว่าแบบบอกท่าทางนะครับ หลักๆนี่ได้อยู่แล้วแหละ อันนี้เป็นแบบเป็นแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับสำหรับพิเศษนะครับผมอืมแต่ชอบชอบขั้นนี้ก็คือท่าทางนะท่าทางน่ารักมากนะครับ โปรไฟล์นะครับอ่าท่าทางน่ารักจริงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้เป็นระเบิดนะครับผม แล้วก็โปรไฟล์แล้วก็ skin ปืนนะครับ นี่น่าจะถาวรนะครับ ก็ขั้นไปเรื่อยๆครับ มีมีดหัวตัดนะครับผม แล้วก็มีทางด้านกระเป๋าเป็ดนะครับหอยน่ารักน่ารักนะ แล้วก็กางเกงนะครับนะแล้วก็มาท่าทางครับเลเวลหนึ่งร้อยใช่ไหมอ่าเก้าสิบนะครับท่าทางท่าทางเต้นกับน้องเป็ดครับแหม เอจัดนะครับผมอ่ะ แล้วก็เก้าห้าก็เป็นกล่องนะครับหนึ่งร้อยก็เป็นนี่เลยชุดผู้ชายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตามเดิมนะครับ ประมาณนี้เราก็กดซื้อปุ๊บเราก็ทำตามภารกิจครับปั๊บปั๊บนะครับผมเนาะก็ ซื้อเลยมา ส่วนตัวแนะนำให้ซื้อตรงนี้นะครับผม จะคุ้มกว่านะครับ อ่า นี่เลยครับปึ้ง บูย่าพาร์ทปลดมาสิบเก้าครั้งแล้วนะครับ ตกลงครับ ประมาณนี้นะครับมา เราก็จะได้เลยไปห้าสิบเอ็ดเลยแล้วเราก็ไปทำภารกิจครับปุ๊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 บนะครับผม แค่นี้เองนะครับง่ายไหมนะครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้วันนี้อัปเดตมา ประมาณนี้จริงๆครับไม่มีอะไรมากนักเลยนะครับอ๋อใครอยากเล่นไฮไลท์ก็ตามมาได้นะครับสำหรับใน stream นะครับ อ่าก็ประมาณนั้นเลยครับไม่มีอะไรมากนักนะครับมาสุ่มฟรีด้วยนะครับ โอเค หลักๆน่าจะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ